มากับผม อยู่กับโอ๋กินแซ่บกินนัวคือเก่าครับผม มื้อนี้ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าครับผม พระเอกของงานครับผม ปลาร้า อึ๊บ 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 เฮ็ดยังไงครับผม นี่ เบิ่งสีโลดปะ เป็นตะโหน่งนี่ อ๋อ เฮ็ดนี่โหน่งครับโพด เนี่ยครับผม น้ำอุ่นครับผม ใส่ไป จักหน่อย มีสู้จักหน่อย ตามเลย โอ้โห พริกผงครับผม ใส่หน่อยเผ็ดหน่อย ใส่หลายเผ็ดหลาย <laughs> ง่ายๆ เท่านี้ครับผม โอ้ย ลืม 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 นี่ กระถินริมรั้วครับผม โปะลงไป ผู้ใดที่มักคนผักใส่นำก็ได้เด้อ แล้วแต่ กินกับก็ได้ ป๊าด โอ้ ขั้นแรกก่อนละครับ ขอชิมก่อนน้ำปลาร้า มันเป็นตะโหน่งครับแต่ โอ้โห ป๊าด ปลาแดกโคตรโหน่งเลย เหงาแล้วครับ ขออนุญาตใส่มือ โอ้ นี่ ของกับแกล้มอีกอย่างหนึ่ง โอ้ น้ำลายแตก <laughs> นัวครับน้ำปลาแดก ป๊าด ลองเบิ่งโลด บ่เชื่อ โอ้ จุด จุดเท่านั้น กล้ำ เท่านั้นแหละ ง่ายๆ พากินกับสะระแหน่ ไอ้ผักชีลาว เบิ่งสีน้ำมัน แข็งคักขนาด อื้อหือ เดือด โอ้ คักขนาด แซ่บมาสะใจครับบัด น้ำย้อยหยดๆ ครับผม